เอ่อ
เอาละค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เขาเตรียมการนะ คุณอัญชลีกำลังเตรียมการนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไล่ <laughs> ปัญญาน้อยนะ
อ่า
ปัญญาน้อยต้องน้อยนะ อ่อนไม่ได้ใช่ไหม
น้อย
ต้องปัญญาน้อยนะ
อันนี้คนที่คิดแคมเปญนี้คือคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นแฟนที่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ เป็นคนสุภาพนะ
และเป็นแฟนรายการเป็นคนสุภาพ
ปกติภาษาชาวบ้านทั่วไปเรียกปัญ
ที่ สละคนละร้อยไล่นายกปัญญาน้อยแพทองธารออกไป
ปัญญาน้อยแพทองธารออกไปไม่ผิดกฎหมายเลยนะฮะ
เมื่อวานได้ห้าแสนบาทกราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะคนละร้อยยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะไรเนี่ยแต่เราไม่เอาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไม่เอา
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะแต่ว่าให้ทุกคนมีส่วนร่วมเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมีคนเท่าไหร่วะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออเออ
เราอยากให้ทุกคนนั้นรับรู้เรื่องราวปัญหาเดียวกันที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
ค่ะ
เมื่อเรารับรู้เรื่องราวปัญหาเดียวกันเราจึงต้องรวมจิตรวมใจมาล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
และหนึ่งเดียวกันนี่แหละที่จะต้องดำเนินการสร้างประเทศไทยสีขาว
ค่ะ
คือเราการจะสร้างประเทศไทยสีขาวคือเราต้องสร้างรัฐสภาสีขาวก่อน
ใช่
คือจะส้มจะแดงจะเหลืองจะฟ้าอะไรแม่สีขาวหมด
อ่ะ
แล้วพวกส้มเนี่ยนะไม่ต้องรอส้มหล่น
เออ
ส้มหล่นเนี่ยไม่มี
อืม
ไม่มีรถกระบะคันใดเอาส้มไปหล่นที่หน้าพรรคเธอไม่มีตราบใดที่เธอยังคงมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ไม่มีทาง
อืมไม่มี ตราบใดที่ส้มเธอยังเน่าอยู่เออมันส้มเน่ามันจะเอามากินไม่ได้นะ
อืม ไม่ได้นะ
เออนั่นแหละเออ
เธออย่ายักไหล่แล้วเดินไปต่อไม่ได้นะเธอยักบ่อยมากเลยเธอวังไหล่หลุดนะ
ค่ะ เธอ ยักไหล่ สะบัดบ๊อบและย่างสะบัด
<laughs> เออจะแบบว่าแล้วยักไหล่
ยักไหล่แล้วไปต่อ
ยักไหล่แล้วไปต่อเออเธอผอมมากินโกโก้ฉันเหรอโกโก้ฉันคุมหิวนะ
เออ เธอเธอจะเดินแบบอีกกี่เวทีพรมแดงก็ตามแต่โกโก้ฉันซื้อห้าแถมหนึ่งนะ
เออ ถูกต้อง
แม่แม่ทั้งหลายถ้าเกิดจะไปนะคะเราจะต้องลองท้องด้วยโกโก้กินแล้วอิ่มไปประมาณเจ็ดชั่วโมงทีนี้สิบซองอยู่ในนี้หนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบบาทพี่ปองขายสี่ร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องแต่แม่แม่จะไปที่ไหนก็ตามแต่เตรียมตัวเลยหนึ่งซองอิ่มไปประมาณเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงดังนั้นวันหนึ่งกินสองซองคือตอนสายๆกับตอนประมาณบ่ายๆค่อยๆและจะทำให้คุณแม่ๆทั้งหลายเนี่ยทำให้คุมอิ่มคุมหิวกันไปนะทำ ไอ เอฟ ได้ตัวเนี้ยเป็นโกโก้นำเข้าจากประเทศบราซิลอร่อยมากแต่ขณะเดียวกันสารสกัดที่อยู่ข้างกล่องโกโก้มันจะมีส้มแขกถั่วขาวและต่างๆช่วยล็อกแล้วก็บล็อกแล้วก็ burn burn คือเผาผลาญคุณแม่นั่งหายใจอยู่เฉยๆ
อืม
มันก็จะเกิดการกระตุ้นการเผาผลาญคุณแม่ก็เลยตัวเล็กลงดรมริกาตัวเล็กลงพี่ปูตัวเล็กลงแล้วก็พี่ปองก็ตัวเล็กลงบ้างนิดหน่อยสรุปเลยก็คือว่า
ค่ะ ที่วางเล็กลงนิดหน่อย
ซื้อห้ากล่องแถมหนึ่งกล่อง จากใจพี่ปองอัญชลีและดรมริกา
ซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะไลน์แอนแนวหน้าช็อปนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ใน